นี่เราก็อยู่ที่สนามสอรัศมีคลอง14นะสามแม่งโอ้ยแม่งเยอะจัดเลยดูดิ วัยรุ่น53ครับอันนี้ สวัสดีครับ530เอาว่ะเด็กๆ53งานทรงเชง SF มาดูเครื่องดิ
เฮ้ย
น่าจะเป็นโครงโนวา โอเคครับกล่าวสวัสดีผมมีเราวิลาเมดา360 องศาครับผมนี่เราอยู่ที่สนามสอรัศมีคลอง14นั่นเองทุกคนโอ้โหมันแดดมันจ้ามากแต่ว่าวันนี้พี่ไม่ได้พกพลังใบมาแบบจะร่วงแล้วเนี่ย ตอนนี้คือวัยรุ่น53แม่งโอ้ยแม่งเยอะจัดเลยดูดิ มีแต่วัยรุ่น53เฮ้ยเขากำลัง
เฮ้ย ไปดูหน่อยดีกว่า
โมไปดูหน่อย
เฮ้ยเขาค้อนเคาะเลยอ่ะ
สวัสดีครับวัยรุ่นครับขอดูรถหน่อยได้ไหมครับ โอ้ยน้องคนดู วัยรุ่น53ครับอันนี้ สวัสดีครับอันนี้
เจ้าเดี๋ยวครับ
สเปคอะไรบ้างครับเนี่ย53ครับเดิม
ครับ
อันนี้โอ้ย
พลังเดิม
เติม ล่างเดิมนี่สเตอร์15ป่ะเนี่ย
ใช่ 530ครับ
530เอาว่ะเด็กๆทุกคนนี่เป็นลิ้นเดิมใช่ไหม
ครับลิ้น28
28โอ้โหเนี่ยสภาพส่งเชงทุกคนที่ทุกคนอยากลองเนี่ยถังนี่ก็เป็นถังน้ำมันเดิมแต่สภาพนี่แบบเนี่ยรัดสีหมดเรียบร้อย
อันนี้เป็นตัวใหม่นะตัวใหม่เป็นตัวเก่า
อ๋อ แล้วเป็นตัวนู้นเปลี่ยนเป็นตัวนี้ นี่อันนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อถังมันเอ็น
ถังเปิด ถังเปิดครับ
มันแรงจัดใช่ไหม
ครับ
อ๋อมันไม่มีน็อตอ๋อน็อตหลุด
ไม่เมื่อกี้คือเห็นค้อนเคาะเลยไง
มันโยก
ให้ดูหน่อย
แล้วก็เทสอีกนะพี่ทุกถังน้ำมันลง
ขอฟังเสียงหน่อยขอฟังเสียงหน่อยดิ
เอาอะเอาอะ
รุ่นสตาร์ทนิ้ว
เฮ้ย นิ่มจังอะ
ลองเบิ้ลนี่ไปดูหน่อยเบิ้ลนี่หน่อย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปติดตามดูที่อื่นกันดีกว่าขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
เฮ้ย
เนี่ยเอา
เฮ้ยอะไรทำไม
วัยรุ่นโอ้โหเราจะไปดูรถเทสซะหน่อย
เขาเงียบกันแล้วอ่ะ
แม่งแบบวัยรุ่น53โคตรเยอะ เยอะจัดเลย
ไป
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปพาไอ้นี่กัน53เหมือนกันเนี่ยทรงเชงเหมือนกัน เราไปดูเลยนี้ป่ะ เดี๋ยวเราไปดู รถแข่งในสนามดีกว่า
มา
ไหม เย้
เอาว่ะเอาว่ะ
ยังไม่ธรรมดาไม่เอาจริงว่ะ อันนี้เรากำลังตามติดชีวิต53ใช่ไหม
ตามติดชีวิตนะถามก็รถในกระแสอ่ะ เออเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ
53คน53งานตรงเชงงาน
เฮ้ยได้อยู่นะ เอาเรื่องนะ เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์เห็น MSX ว่ะ
ฮะ
เห็น MSX แต่ว่าเป็นท่อสองจังหวะ
ไหนอะ
เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้แค่มาไงวะ
เฮ้ย ไปดูเลยดิ
ไปดูเหรอไปดูเหรอ
เฮ้ยเอาว่ะ
ของเขาอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เดินผ่านบังเอิญมาก
เจ้าของพี่อยู่ในรถเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่างเอาอะ ไปถามพี่ดูก่อนถามพี่ดูก่อน
เฮ้ยรถใครรถพี่เหรอใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่รถพี่
พี่นะครับ ขอดูหน่อยนะพี่
โอ้ยผมครับ
โคตรเจ๋งเลยพี่เฮ้ยน้อง นี่ชุดสี FX นะเนี่ย SF มาดูเครื่องดิ
เฮ้ย ไม่คือเมื่อกี้เดินผ่านหางตาเห็นแวบเลยอ่ะคือ
เฮ้ยโอ้ยเสียดิ ดูลีดดูลีดลีดวีฟอร์ด้วย
เฮ้ยการสะบัด
เฮ้ย
เอาว่ะ
ธรรมดาที่ไหน โนวา FX โนวา FX ใช่ปะ
โนใช่เหรอเฮ้ยนี่มันโครงอะไรอ่ะ
ใช่ดิ ผมว่าน่าจะเป็นโครงโนวา
เฮ้ยโคคู่
เจ๋งอ่ะทุกคนไปตามต่อ เรากำลังเคลียร์กันอยู่ว่าเอ้ยมึงเอาตรงไหนดีตรงไหนดีเดี๋ยวว่าตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูรถแข่งในแท็กดีกว่าโอเคปะ โอเคไปโอเคทุกคนเราก็มาดูพี่เจ๊กเชงกันตอนนี้พี่เจ๊กำลังจะเชงเรามาดูพี่เจ๊เชงกันว่าเป็นยังไงไป
Okay.
917ย้ายรถให้ผมหน่อยครับ กระบะสีขาวทะเบียน 6917 จอดอยู่หน้าร้านนะครับ ฝั่งห้องน้ำย้ายรถให้ผมหน่อย
สุรินหรือพลังวัยรุ่นอะไรปิววะสุรินหรือพลังวัยรุ่นสุรินซ้ายพลังวัยอยู่ขวาสุรินซ้ายพลังวัยรุ่นอยู่ขวาซ้ายขวา
ของเขมร
เรียบร้อยทุกคนฝั่งขวาเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยคือระยะทางที่เขาแข่งกันคือ 500 เมตรนะครับทุกคนนะ
เอาโอเค เฮ้ยติ๊กเกอร์มายัง 50โอนตังค์เฮ้ยมึงสะกิดอะไร
เฮ้ยแต่
มึงสะกิดอะไร
เสื้อสีแดงๆอะ เสื้อสีแดงๆแบบเสื้อสีแดงๆอะ
มึงสะกิดอะไร จับเลยจับเลย จับเลย
จบแล้ว
เอาตังค์ ให้น้องเขาเลยนี่คือทิป ฮะ มึงโอนให้น้องเลยกูใจพอเดี๋ยวน้องเขาโอนคืนกูเอง
แต่พี่บังผม
เอา50เบอร์โอนได้เขาโอนก่อนเดี๋ยวเขาไม่โอน ไอ้เต้าของจริงหรือเปล่าวะ
พี่บังผมเต็มๆเลย โอเคเรารอดูกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
14 9
รออยากเจอแรงๆอ่ะ ออกไม่ทันเขาออกเมื่อกี้ออกไม่ทัน เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเป็นคลิปแล้วเดี๋ยวฝากไลค์กดแชร์แล้วไปกดติดตามด้วยนะเดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งกันไป เอ้ยน้องๆเป็นไงบ้าง ถ้าวันนี้เราไปกันดีกว่าพอแล้วไป